สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบกับบ่าวผู้ไทอีกแล้วเนาะพี่น้อง บ่าวผู้ไทก็มาไถนามื้อที่สองเนาะพี่น้อง ไถมื้อวานนี่ยังไม่ทันได้แล้ว วันนี้แม่เฒ่าเพิ่นก็ นี่ ใจดีได้ ซื้อ กาแฟนมมากิน ไปเฮาไปเบิ่งพ่อเฒ่าแม่เฒ่ากันเลยพี่น้อง ตอนนี้เราก็ ท่าอยู่พี่น้อง ท่าน้ำท่ารถไถ ไปดูดน้ำชนะ ถ้าเฮอน้ำลายก็ อย่างสิไถบัดเดี่ยวหั้นนะพี่น้อง นี่แม่เฒ่า มีแม่นแม่เฒ่ามาผู้ไทยเด้ เฮาเพราะว่าเฮาเป็นเคยเนาะ เฮาก็อยู่ <laughs> เฮาก็เอิ้นแม่เฒ่าเบิดนั่นแหละเบิดบ้านเพิ่นนี่แหละเนาะแม่เฒ่าเบิดบ้าน
เออ
โอ้ พ่อเฒ่าบางทีเพิ่นอั่น ขุดโหหญ้าแพรกอ้อแต่ให้หนาพี่น้องเอ้ย
เออ เห็นแล้วว่าเขาไลฟ์สดแล้ว ลง YouTube แล้ว คืออะไรคืออะไรของเขากัน
เออคือแล้วพ่อเฒ่าก็ได้
คืออะไรคืออะไร
เกษตรกรชาวไร่ชาวนา
เออ
อ้าวเออคืออะไรคืออะไรว่าเป็นนะ
อืม ธุรกิจบ้านเฮาก็คือเห็นนี่แหละ
เออเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะพี่น้อง
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา หน้าปีก็บ่ค่อยหวังผลปานใด
อืม <laughs> เฮ็ดเฮ็ดนาแล้ง ตอนนี้ บ่าวผู้ไทยก็ยังท่าน้ำก่อนพี่น้อง ยังไม่ทันได้ไถแล้วตอนนี้ สิเสียหญ้าใช้พ่นนี่แหละว่าแต่ก็ง่ายๆเพิ่นเพิ่นเพิ่นไปแล้วเพิ่นเด้ ไปเลาะเบิ่งน้ำให้น้ำหนา ไปคนละทิศคนละทางเลย นี่
ใช้น้ำมันต์เลย เปิดช่องทางเลยเฮ้ย น้ำมันต์เปิดช่องทางเลย
ยกน้ำเจ้าหัน ยกน้ำเจ้าหันพูดปัดปับโลด ไว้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 เผาจะใส่ไทยตัวนี้นี่
พ่อเฒ่ากำลังสิเสาะขันพี่น้อง พ่อเฒ่าเป็น บ่าวผู้ไทยไทยมาได้ครึ่งหนึงแล้วก็ ลาวเป็น ลาวไทยแล้วแล้วตอนนี้ เรากำลังสิเสาะขัน ตอนนี้ก็ใกล้สิเที่ยงแล้วเนาะพี่น้องกำลังได้ให้เดียวพี่น้องเอ้ย สามเอาน้ำขึ้นสามเพลอเนาะสามได้เนาะได้น้ำ เราไทยให้นี่แล้วก็บ่าวผู้ไทยก็สิไทยเป็นแล้วแล้ว นี่บ่าวผู้ไทสิคาดขี้เผือกออกก่อน คาดเอาขี้เผือกออกแล้วก็ เผือกคาดแล้วก็ สิได้เป็นเพิ่นผู้เสื้อส้มเพิ่นแหละพระเฒ่าเสื้อส้มเพิ่นเด้ เพิ่นแบะจกเลาะลำแบะจกเลาะน้ำหนาอยู่ พุ่น แม่เฒ่า เพิ่นยังสับหัวหญ้าอยู่ มื้อที่สองพี่น้องเอ้ยยันสามมื้อเพิ่นก็มีจัง มาเฮ็ดนาเพิ่น น้องตอนนี้เราก็กำลังพักเที่ยงเนาะพี่น้อง รถไถก็ อันนั้นแว้นมัน แว้นมันรวมเนาะพี่น้อง
ฮู้กันใช่ว่ามันปีน
อันโตซ้อนขันนั่นเด้พี่น้อง
เอาหูคอสุดนักแห้งจังหวะเขา มันไปเทิงไว้
เพิ่นยังประกอบอยู่พระเฒ่า บ่าวผู้ไทนี่ สิกินข้าวก่อนอีแหละมื้อนี้นะ
กินข้าวก่อนภาษา
กินข้าวก่อนพระเฒ่าอีแหละพี่น้องเอ้ย
ตามความจริง
พี่น้อง เมนู ตอนเพลของเฮามื้อนี้
คือเก่าสิ
คือเก้า
เก่า
ปิ้งไก่แล้วก็ ส้มผัก
คือเก่า
ส้มผักใส่หนังหนังโง่บ่หนังควาย
นางงัว
นี่พี่น้องที่ แตกต่างกับหมู่ก็คือนี่แหละที่เด็ดนะซุปหน่อไม้
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อบัดทุกคู่ทุกคน กินข้าว เที่ยงนำกัน มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อกินข้าวนำบ่าวผู้ไทย อันนี้ก็บ่าวผู้ไทยว่าสิกินกินข้าวฮ้อนๆได้เอาไปตากแดดไว้พี่น้องเอ้ย เอาติบข้าวไปตากแดดไว้สิกินข้าวฮ้อนก็มีฮ้อนซ้ำ
ก็รวมปะสักเอ็ดตัวหลุมเนาะ สักเอ็ดสิบเก้า
กินท่าพระเฒ่า เพิ่นยังแปลงรถไถอยู่
เอาเครื่องนี้นะ เอาเครื่องนี้จะหัก
แซ่บสุดกล้อง
ไม่นอนไม่ได้ งาน
กินข้าวอยู่ทงไห้ทงนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ไป
ข้าวก็ติดมือเลย
เนี่ยไก่เนี่ยครับ นี่นี่มันมันเลย
ยังสิใหญ่อยู่หรอวะพี่น้อง ข้าวติดมือเพิ่นน่ะ
แกบอก ถ้าจะหนีแกไปแสดงว่ามันจะมันจะขึ้นไปเลย
สีเบิ่งซุปหน่อไม้พี่น้อง
มอนี่เนาะ มอนี่มอนี่
เมื่อวานนี้ตำมาห้อง
เปลี่ยนเมนูอยู่เด้ เปลี่ยนเมนูอยู่
ก็เป็นเป็นอย่างหนึ่ง
อืม
เป็นหมักหุ่งเป็น
แต่ว่าปิ้งไก่ก็สมพักยังคือเก่า
หน่อไม้
นะ เป็นปีเป็น ไปแล้วสิเปลี่ยน
นั่นนี่แหละพี่น้อง
เป็นมันเห็ด
เขาน้ำท่วม
แต่มันเป็นแนว
ดำ
ไอ้พวกตัวนี้มาสอบตัวนี้ก็พูด
บ่มีพักสามห้ามื้อมัน
บ้านเฮาก็หากินง่ายก็คือ
ตั้งไทยไทยหูกะเนาะ
ปิ้งไก่นี่แหละปิ้งไก่กับปิ้งหมูอยู่ตลาดหากินง่ายที่สุด
ตั้งความจริงตัวนี้อยู่ในข้ออืม ตัวนี้เป็นข้อต่อนะ
อืม
<laughs>
เออมันจังหน่อย พอใส่ตัวนี้
บ้านบ่าวผู้ไทแห่งหลายปิ้งไก่นะ
เอาตัวเนี้ยมาเฮ็ดขั้นเฉาะมันเลย นักเอองัดด้วยบ่ งัด นี่ได้สิบแปดอยู่ก็เป็น
แล่นไปทางสี่แยกไปแล้วนะกะ
ขั้นที่เอาก็สกัดออกก็ได้อยู่เที่ยวสีว่างๆก่อนมาสกัดออก
เงินเธอเต็มแล้ว ปิ้งไก่
ยามันเถอะ
<laughs>
นี่ได้ก็ เอ้ยเนี่ยได้ก็สิแล้วแหละ มันคันเขามันขาดปุ่นเลยจ้ะ ขาดบ่ขาดยาเนาะอืมโอ้จะนั่นเป็น
กินเด้อกินเด้อ
อ๋อ ก่อนเด้อ ขยับขึ้นก่อน
มามามา
มากินก่อนนะเฮ้ย
ยับไปอีกหน่อยเนาะ
เฮ้ย มากินก่อน
เอากินกิน
กินเขาก็เป็นจ้ะ
กิน
ว้าวนะกิ๊
อะไรท่านได้ยา
ว้าว
อะไร
ว้าวแน่นอน
ยังมาท่านได้ยาอะไรใด
อืม
เดี๋ยวเธอกินเองเดี๋ยวจงไว้เลย
อืมแล้วเขากินเองเขาดักตัวนี้
จงไว้
แซ่บ
เอายังไปจง
กินกินกันนะ เรือทะเลกระดาษก็ต้องจง
หมอรีบจ้ะ หมอคือได้
โอ้ขอบเลยเนาะ
เอาไว้มัน
เป็นผู้ก้าง
ไว้
กินเลย
ใครขับได้เห็น
จงคือเขา กินแล้วมันก็ยาก
ถ้ามันขาดมาแล้วไม่ต้องชอบมัน ก็แน่ว่าให้มันแล้วสองอันนี่ขึ้นมายาหัวมัน <laughs> เบิ่งมันบอกงาม
อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
แลนเอาแล้วเฮ้ย
ทำข้าวใหญ่
แต่ว่าน้ำมันยังอยู่บ่เลยได้เขาเบิ่งครับ
<laughs>
ตัวไหนได้ตัวลุมพอยังนะเนาะ ตัวลุมกันนะ น้ำยังบ่
หิวข้าวก็กินคำใหญ่ๆมันสิอิ่มไว
เพราะว่าเขาขาดแล้วเขาก็ไล่มันมาใส่ผิวลงไปเลย
เนี่ยมัน
อันนี้มันมันยังพุ่มคือว่าเขาขาดมันหลายกว่านี้
มีไฮเดียวนะพอทันได้มีหนัง
ใส่แจ้นี่เนาะ
เป็นป้านี่ไฮตัวใหญ่ตัวนี้บวมๆอยู่
เดี๋ยวไปแรงมาเดินเพิ่มพอดี
เริ่มแรงเริ่มเพิ่มแล้วเริ่มแบบเอาลงนี้
เพราะว่าเขาเขาต้องเดินอยู่แล้ว
ใส่ห้องขาดไล่ขาดเลย
เพราะว่าเขาจะให้มันเปื่อยดิ
นี่จะมาไทยมาเฮาไทยให้แล้วนะมื้อนี้ฮะสิไทยให้แล้ว
อืม
แรงนี่
ไทยเขาขมไต
อืม
ตัวนี้ขั้นมาเป็นไปได้ก็เสาะขาดเลยเลยก็ได้ ขาดเลยก็โฮมไป
อย่าว้าวแน่นอนเขาปลูกทะเลเจอ
เอา บ่เสืออย่างบ่อันเอานี่ก่อนเอาโตเฮาไทยตัวมันยากก่อน
อืม
เสาะขั้นไปซื้อเนาะ
อืม
อืม
มันเป็นร่องน้ำ
ตัวขาดมันมีปัญหาดอก
ขันไว้ซื้อ
เออ
ตีนมันเหยียบไปเลยอะไรมันอัน
บวกบะบัวบะไปเนาะ
มานะ เมื่อกี้บ่กินเมื่อกี้ฮะ
อืมตัวมันยากคือมันหาไทยนี่
จงไว้แล้วนะเว้าลำไรได้
อืม
น้ำอย่างนี้กี่เข่าเนาะ
อืม
โย
โอ
มา
้
เฮากินข้าวก็ได้จ่ายเฮา
กินกินกิน
โตกินน้ำลังก็ได้
ลงไว้ พอเท้าน้ำ เอ้ามากินพี่พี่ขอมึงนะพี่นั่งข้างลูกพี่
น็อตนี่ก็เรื่องเอาขึ้นไปไว้เด้อจักหน่อยเด้อ
อืม
อืมมามามา
นี่มาข้างลูกพี่ นี่แล้วเขาก็มา
อืมแซ่บพี่น้อง
ไข่ไข่ไข่ยังไข่แต่มันบ่เตะบ่ดอง
เออมันแบบนั้นเลย
มันนิ่มดี รถสีแก้วรถเฮานี่อยากเตะได้
อืม
อยากเขาเร็วได้กึกตัวได้เพิ่น
จำ จำเกิดเลย
อันนี้นิ่มอันนี้เขา เห็นบ่ลูกกำรถบ่ติดใจธรรมชาติแล้วขาดตะกร้าสองสิบ
กันมาคิดก่อน
เก็บตะกร้าให้เดียวไข่แตกเลย
พอนำบ่ได้เลย
เก็บตะกร้าให้เดียวไข่ออก ไข่แล้วพัดไปจ้างเล่าแล้ววะเออคักแล้ววะ กระปุกเกียร์รุ่นนี้คักดีท่าน แล้วไปซื้อ
พี่มา
ซิมนังเฟ่ มามามา
นั่งแล้วก็เบาพร้อม
อืม
โอ้อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าพี่น้อง
เออ
<laughs> ไปเอาคำมาเว้านะ
อืม
อืม
เอาของ ทานหมดไหล
อืม
เขาวันเขานำตัวมีหัวสากๆงามๆอันนี้เขาวัน
โน้ ขาวๆอืม
แม่สื่อเขาได้
อืม
เขาอีตอกอยู่นั่นขู่ได้เป็นที่ยังไง
อืม
อืม
เขาว่าอ่อนอ่อนไหน ไม่ว่าน้ำใบท่วมเนาะลำเนาะ
ว่าน้องตอกเด้
คุณจะทราบพี่น้องไหม
ไหลพร้อมบ่เดือน หรือว่าอัดไว้อยู่
อัดอัด
อืม
เอาซื้อ
อัดวิดีโอ
อัดไว้แล้วก็โพสต์บ่
แมน
ไม่หากับไปตัดต่อ
ตัดต่อเอ้า
อืมเลือกเอา
เดี๋ยวเอ้า
อืมอืม
ไก่กับปิ่งใหญ่กว่าเนาะ มันบ่สู้
หึ เขานี่เฮานี่เหนียวตลอดเลย
เยอะ คันเยอะแล้ว
บ่มันนั่นจะเป็นจังไดบุ แบบว่า
ตอนนี้ก็บ่าวผู้ไทยก็กินข้าวอิ่มแล้วเนาะตอนนี้ พอเท่าแม่เท่าเพิ่นก็อิ่มมาแล้วพี่น้อง
อืม
บ่าวผู้ไทยก็อิ่มแล้ว จนเบิดนี่ สมผักแล้วก็ซุปหน่อไม้
อืม
ปิ้ง ปิ้งไก่
เกี่ยงบ่เลือ
เกี๊ยงบะเหลือ
เดี๋ยวเราจะเอา
ก็คือภาพบรรยากาศตอนแลงเนาะพี่น้องหลังจากกินข้าวแล้วก็ลุยต่อ คือเก่า นี่พี่น้อง บ่าวผู้ไทยก็ เก็บหอยนี่ อยู่รถไถแด่ประมาณห้าหกหน่วยไถนาไปนำเก็บหอยไปนำพี่น้อง ไปโฮมเจอกันกับโต๊ะ อยู่เทง นี่พี่น้อง ฮ้อนอันนี้ สี่ห้าโมงแล้ว ยังฮ้อนอยู่เขา พากันลังเข้าบ้านหมดเลย เติมเข้าบ้านแล้ว ค่ำเลย พอเท่าบ่าวผู้ไทยกะไปเบิ่งแบ่พี่น้อง นี่กับพ่อเฒ่าคือกันเจ้าของหนาเพิ่นเพิ่นไถซอย ไถซอยบ่าวผู้ไทย โอ้เพิ่นก็โหยังยอก นากะ แบบว่า มันอย่าแข็งอย่าอ่อนแต่ค่อนข้างสิไถยากเนาะพี่น้อง เฮาปรับไถไม่ถือ ขุมขุมแต่รถไถ นี่นานาใกล้กัน บรรยากาศยามแลงพี่น้อง ลมวอยๆพี่น้องเอ้ย อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา ก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยค่ำแล้ว
ให้ลูกแล้วไปอ่าน
ห้าโมงครึ่ง
ตัวเต็มลง
บ่าวผู้ไทยกะ สิไปผูกงัวผูกหมอก่อนพี่น้อง ไปเกอเป็ดเกอไก่ก่อน เอาเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับเพื่อนมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวผู้ไทยกับสาวเมืองชลคือเก่าเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้บ่าวผู้ไทยขอลาไปก่อน